เม็ด
ไปอยู่
มีสัญญาณที่ท่านเออเลย ขอขันหน่อย
หน่อไม้หน่อไม้วันนี้แกงหน่อไม้ น้ำแกงน่ากินเชียว
เดี๋ยวเอาคานนี้ก่อนหาย เนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
อันนี้เตาแก๊สอันนี้มันใช้ไม่ได้เหรอพี่แปะ
ได้
ได้
ใช้ทุกวัน
อ่า
สิบ เกือบ20 ปีแล้วนะไม่เคยเปลี่ยนสายสักที
โอ้เช็คดูมั่งนะพี่
สาย เปลี่ยนแต่ถังก็ถังก็ถังแต่ไม่เคยเปลี่ยนสาย กลัวมันจะกลัวมันจะ สายไม่ดี
ไม่ใช่แก๊สยังไง วันนั้นได้กินเม็ดไอ้กินแก๊สมันออกไง
กลิ่นมันออกอยู่แล้วแหละไอ้พวกเนี้ย
กินมันออกบึกเลยโอ้โห บอกตัวแป๊ะแก๊สรั่วตะมั่ง
แก๊สรั่วไม่กลัวละ เพราะว่าถังอย่างนี้มันระเบิดยาก รั่วแล้วก็มีดดัดสายนั่นมันจะขูดยังไงช่างมันแล้วก็อุดอย่างเดียวปึ๊กแล้วก็อุดอย่างเดียว
เอา
อืม
ว่าน้ำดับดึงเดียวตกใจแล้ว อย่างนี้นั่นน่ะ